เราก็มาอยู่กันที่ร้านวิชิลินไกด์ร้านต่อไปนั่นก็คือขวาาัวป้าอร่อยแบบแปลกอร่อยแบบแปลกถ้าหิวไม่ต้องมาถ้าหิวไม่ต้องมาและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านวิชิลินไกด์ร้านต่อไปนั่นก็คือขวาาัวป้า ร้านขลอ้อยนะคะเป็นร้านอาหารตามสั่งแต่ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดาเนี่ยเขาจะได้มิชลินไกด์ได้ยังไงบอกเลยว่าตรงนี้ต่างจากที่อื่นแน่นอน<ๆ>เพราะว่าทาั้งในเรื่องของ<ๆ>รสชาติ<ๆ>คุณภาพ<ๆ>ความพิถีพิถนัน<ๆ>ความใส่ใจ<ๆ>ความอร่อยและความรอนาน,นี่ต้องยกให้รัวขล้อยเลย <laughs> <laughs> ด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันดีกว่าไป ร้านอาหารตามสั่งแบบธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ถึงสองปีร้านอาหารปลาอ้อยทั้งอร่อยสะอาดใช้วัตถุดิบทีดด่ดีราคาเหมาะสมมีเมนูพิเศษที่ปลาอ้อยคิดขึ้นมาเองโดยเฉพาะเรียกได้ว่าไม่มีที่ไหนในโลกนี้อย่างแน่นอนและวันนี้เรามาลองดูกันว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจมาแนะนํากันบ้างและจะอร่อยแบบตะโกนแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เย้ซึ่งนี่คือเมนูแนะนำของทางร้านหัวปลาอ้อยเลยนะคะเมนูแรกของเราเลย mm. ผลัดผงกะหรี่ก็เลยเอาไข่ด้วยผัดผงกะหรี่จะขาดไข่ไม่ได้ โคดเด้งเน้นๆใหญ่ๆดีออนนี้ดิเมนูต่อไปกุ้งเชี้ยยังไม่หมด,ลดเลยครับกุ้งเชี้ยก่อนเมนูต่อไปนะครับผมแกงจืดเต้าหู้จับหมูสักหมูเด้งนี่แบวได้ให้ดูนี่ครับความร้อนความ นมม่าเมนูกดต่อไปเลยเมนูกดต่อไปเลยไข่เกี๊ยวซิง่งไข่เกี๊ยวซิง่งอ่านี่เป็นไส้ก่อนไม่รู้เรียกไส้หรือเปล่าอร่อยไหมอร่อยไหมมันเ,เป็นยังไงไข่เกี๊ยวซิ่งเนี่ยอ,อร่อยแปลกแปลกอร่อยแปลกแปลก กินหน้ามันไข่เจ mm. ียวแล้วก็ข้าวผสมกันผมคิดว่าน่าจะเข้ากันได้อืน่าจะเข้ากันดหน้ามันอร่อยนะมันหอมกกหมูมากเลยทุกคนแล้วมันก็หอมเต้าหู้ด้วยอือถึงที่มันมีอย่างนึงคือไข่เค็มทุกคนเออใช่ก็ว่าทําไมมันเค็มๆนัวๆในนี้มันมีไข่เค็มด้วย ดาวรวมทะเลไข่าดาวรวมทะเลไข่าดาวมีหมูมีปลาหมึกมีถั่วเออ,ขอเขาเรียกเม็ดมะม่วง,งเออใช่ไหมเออม็ดมะม่วงหิงมาพานต์ <laughs> เออเม็ดมะม่วงหิงมะาพา้าวนะดาวจริงๆครับนี่ดาวจริงจริงด้วย ใช่ขนมปังหน้าหมูไหนลองทำหน้าหมูดิหมูสับหมูสับใช่ไหม<ช>เอาทาทาทาแล้วก็ใช่แล้วเป็นนกเป็นน้ำป้งหมูสับชุบไข่ชุบแป้งเขาเรียกเป็นเครื่องเคียงเหรอย่าเรียกว่าขนมปังหน้าหมูเรียกว่าหมู เบาแผ่นขนมปังบางๆทุกคนไส้แบบเยอะมากแล้วหอมมากอ่ะขอลองกินแบบไม่จิ้มก่อนละกันคำแรกอันนี้แบบจิ้มจิ้มน้ำจิ้มที่เขาให้มาด้วยหอมพวกพริกไทยดาผักชีอะไรพวกนี้ขอลองมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้ม กสว่าหนูมาร้านป้าอ้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมนูที่แนะนําของร้านนี้เลยที่มาเราต้องกินให้ได้กะหรีทะเลกะหรีทะเลถ้ามาคนเดียวก็แนะนําให้ราดข้าวค่ะอ๋อถ้ามาเป็นกลุ่มก็ทานเป็นกับข้าวแต่ถ้ามาหลายคนป้าแนะนําเป็นกับข้าวนะลูกอย่าราดข้าวามาเก้าคนก็ราดเก้าจานอะ่ะโอ้โหป้า<อ>แล้วก็ขนมปังหน้าหมูลูกเป็นสูตรที่ป้าอ้อยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่ แม่อยู่อยุธยาน้ำอาจารย์ทำเองผมกินแล้วนะมันไสหมูมากไม่ใช่น้าไสหมูเลยนไสหมูหมักหมักกับสามเกลือลูกอ่าเพราะว่าหนูได้กินพริกไทยหอมมากแล้วก็รากผักชีใช่ใช่ลูกมันไม่ใช่แบบหวานหรือเค็มอะไรมันจะต้องแบบแบบนี้มันจะแก้เลี่ยนไงลูกเพราะว่าอันนี้แบบหนูกินเข้าไปแล้วนัวมากไข่ซิ่งนี่มันมีตำนานมาจากไหนคะมาจากลูกจะกินเหล้ามาจากลูกจะกินเหล้า <What? S 2> อะไรนะลูกกินเหล้าแล้วก็สั่งให้แม่ทําอะไรก็ได้จะกินข้าวต้มค่ะีนี้ป้าก,ก็นึกถึงปลาเค็มเนาะปลาเค็มขยํากับหมูสับแบบภาคกลางเงี้ยแล้วก็นึง <ภา S 1> <ข>่งเราก็ไม่มีเรามีไข่เค็มก็เอาไข่เค็มมาขยําแล้วก็ลาบบนไข่เจียวให้ลูกกินแม่ร้อยยำกับไข่ดาวนี่แหละคะมาผสมกันได้ยังไงคิดเองลูกบางที่มันจะมีแค่หมูสับค <ภา S 1> <ข>่ะเราก็เติมทะเลไปแล้วก็ใส่มะม่วงมันก็เออหน้าทานดีเป็นผลไม้ที่ ยำเข้าไปแล้วมันดูดีอ่ะหน้ามะม่วงไม่มีแม่ก็จะใส่แอปเปิลบ้างใส่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยลูกรวมๆแล้วก็คืออร่อยทุกๆเมนูเลยและที่สำคัญข้าวแม่เนี่ยข้าวแม่สวยมากนะข้าวแม่เลียงเม็ดไม่แฉะไม่แข็งเกินหนูอยากถามว่าที่นี่ค่ะเขาได้มิชลินสตาร์มากี่ปีแล้วคะ ก็ได้2ปีแล้วลูกได้2อหนึ่งแล้วก็ปีนี้2องสาปีนี้เขาให้แบบอลังการมากค่ะอ่ะเดี๋ยวเอามาโชว์อุ้ยมีโชว์ด้วยปีที่แล้วเขาให้เป็นสติ๊กเกอร์บดานค่ะโอ้โหป้าอ้อยยกมาเป็นกล่องป้าอ้อยยกมาเป็นกล่องค่ะยกมาเป็นกล่องลูกโอ้สองหนึ่งอะมันเป็นโควิดนี่ลูกก็เลยให้แค่ซองใบอันนี้กับ ติเกอร์แค่นั้นอ๋อค่ะอันนี้เป็นหนังสือลูกอันนี้ปีสองสามอ้าเป็นหนังสือวิทยินกาลปีสองหนึ่งที่แล้วมาอันนี้พวกหนังสือให้แบบนี้มาทุกปีเลยใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็คือทั่วประเทศอลูกมีทั้งกลางภาคเหนืออีสานใต้ของป้าก็อยู่ในนี้เป็นสตรีทฟู้ด เป็นอาหารตามสั่งต่อยค่ะแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือโล่อย่างก็นักมวยเลยลูปโอ้โล่นักมวยมันโล่ยูทูบอะไรอย่างเงี้ยใช่ม้ยอุนี่เป็นโล่เป็นอันนี้เลยแล้วก็ในซองนี่ก็จะเป็นแบบนี่อ๋อเป็นใบนี้ใบเหมือนใบประกาศนียบัตใช่ใช่นี่ไงมีเพิ่งได้เมื่อวันที่เท่าไหร่เองส่งมาให้ป้าวันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่หรอคะใช่ลูกอุ้ย ี่พูดวันที่19เก้าเขาเพิ่งได้มาเพิ่งได้มาเลยสองวันป้าก็นึกว่าปีนี้เขาคงไม่ให้ไอ้พวกนี้มา้อะไรเงี้ยเออเป็นว่าเปิ้ลพุงกำลังทำอยู่งี้ค่ะแล้วป้าอ้อยรู้สึกอย่างไงบ้างคะที่ได้มีชินไก่เสียใจมั้งเสียใจมั้งอ้ยอยากรู้ว่าดีใจสิหรือว่าแบบปูมนกตายไหมปีแรกที่ป้าได้ป้าร้องไห้เลยนะค่ะซึ่งเราแบบคาดไม่ถึงเนาะเพราะว่าลูกชายป้าเขาบอกโอ้แม่ถ้าแม่เหมือนเจ๊ฝัยเนี่ยนะร้านแม่แตกแน่ ก็เลยบอกโอ้มันจะเป็นขนาดนั้นเหรอลูกก็มาแต่เนาะป้าก็ร้องไห้เลยแหละเพราะนะคะกุ้งร้านแม่ไม่ใช่กุ้งธรรมดามันคือกุ้ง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 แบบกุ้งใหญ่มากใช่เราก็ต้องเลือกหน่อยแต่ถ้าวันไหนไซส์เล็กนิดนึงป้าก็จะให้เยอะหน่อยเอ่อป้าขายเองนี่15ปีแล้วลูกเมื่อก่อนป้าอยู่ข้างร้านเข้าซอยแม่สายอ่ะเขาก็ได้มิชลินมา ตามตามป้ามานั่นแหละป้าอยู่ติดนั้นเลยมันเป็นที่ว่างเปล่าก็ย้ายไปย้ายไปแม่ลิมไปเจ๊งมาย้ายไปมาลินก็เจ๊งลูกแต่พอมาเปิดตรงนี้ก็คือดีเลยใช่ไหมคะไม่ใช่ตรงนี้ลูกตรงสันติธรรมเป็นหัวมุมเล็กๆสักสองปีสามปีได้ป้าก็ย้ายไปอีกข้ามถนนไปอยู่ทาวน์เฮาส์ตรงนั้นเขาก็บอกว่าป้าเขาขายอะไรว่าคนก็ผุบเข้าไปทาเท่าที่เราขายได้ ก็เกาหลีก็มากินสองคนที่แม่ถ่ายรูปเนี่ยเขามาอยู่ประมาณสามเดือนและรูปนั้นเนี่ยเขาเขาวาดให้ป้าตอนเขาจะกลับจะกลับบ้านเขานี่ไงเป็นหนังสือเกาหลีเขาเขียนเชียงมาเออน่ารักของป้าก็อยู่ตรงนี้ตรงที่ขั้นบุบลิฟวินไว้ลูกอุ้มไปอป้มนี่ เขาก็จะเขียนของแม่ไว้น่ารักไหมเออเขาวาดเลยก็น่ารักหมดเลยเนี่ยแล้วเขาก็เขียนออเดอร์ที่เขาสั่งป้าอ้อยกินไและจากนั้นมาก็มีแต่เกาหลีทั้งนั้นเลยมากินป้าคนไทยไม่รู้จักเออเกาหลีพาคนไทยมากินเอเอจริงอะแม่อ้อยค่ะฝากร้านหน่อยค่ะว่า ร้านแม่อ้อยเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดปิดวันไหนกี่โมงบ้างคะตั้งอยู่เขาเรียกถนนเชียงรายนะลูกข้างหน้าเนี่ยถนนเชียงรายสองเปิดทุกวันปิดทุกวันจันร์เปิด1ิบโมงโมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งทุ่มรอป้ออ้อยหน่อยเพราะว่าบางทีก็ช้าถ้าหิวไม่ต้องมาถ้าหิวไม่ต้องมา เออหิวมากไม่ต้องมาได้กินช้าแต่อร่อยแน่ใช่ใช่แล้วก็รีเควสเยอะก็ไม่ต้องมาไม่ใส่น้ำไม่ใส่น้ำมันผัดน้ำแทนเครื่องปรุง50%ไม่ต้องมาฉันจะทําสูตรฉันขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์แม่แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปกินอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะแอนแอน 拜拜。哦哦哦。<laughs>